เกม
Photo
Photo
Dojo
Dojo ผู้เล่น เอาใครดี
เข้าไปดูข้างใน VS หมด กดพร้อมกัน เอาใครดี ระหว่าง
เม่ กับ
มีน คุมะ หรือว่าแม็ก
เอาสองคนแรกอ่ะ เอาพี่น้องทะเลาะกันนะดีชอบ
เมย์ confirm
มึงเจอกู
มีน confirm
เกิดใหม่แล้วไปตายซะ
ด่าน ไหนดี
นั่นแหละที่ร้านเอาที่ร้าน หรือจะเอาที่ถนนหน้าร้าน
ถนนหน้าร้านดีกว่า
โอเค เริ่ม
โอ้ย ลูกเตะนรก โอ้ย ลูกเตะนรกลูกเตะนรก ลูกเตะนรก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 
ไม่เดิน
ลูกเตะนรก ลูกเตะนรก ลูกเตะนรกโอ้ย โอ้ย โอ้วัดนรกโอ้ย โอ้ย Dumeanon special Dumeanon special บัตรทีนนวดหน้า โอ้ลูกเตะนรก ลูกเตะนรก โอ้วัดนรก ถ้าไม่ตายใหญ่สุดยอดอลังการ
ได้เลยทีเดียว
ห่วยวะไปฝึกมาใหม่ ห่วยวะไปฝึกมาใหม่
สร้างสรรค์เกมโดยพี่น้องนรกเมมีน